ใช้ยาวนานกว่า สองพัน ปีครับ
แล้วบาดแผลแรก ๆ ของห้องสมุดเริ่มจากตรงไหนคะ
เริ่มจากความไม่มั่นคงทางการเมืองครับ ราว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาลทอเลมีที่ แปด ระแวงปราชญ์ต่างชาติ เลยขับไล่พ้นเมือง เกิดภาวะสมองไหลครั้งใหญ่ ตัดสายเลือดวิชาการไปเยอะ
แค่การเมืองก็สะเทือนถึงห้องสมุดเหรอคะ
ใช่ครับ และอย่าลืมอีกศัตรูที่โหดร้ายที่สุด กาลเวลา คัมภีร์ปาปิรุสเปื่อยยุ่ยในอากาศชื้น ต้องคัดลอกใหม่ตลอด แต่เมื่อการสนับสนุนหายไป กระบวนการนี้หยุด คัมภีร์ก็เน่าเปื่อยอยู่บนชั้นเอง
แปลว่าไม่ต้องรอไฟเผาใช่ไหมคะ เอกสารก็ค่อยๆ ตายไปเอง โห
แต่ก็มีอาการเฉียบพลันด้วยนะครับ เช่นปี สี่สิบแปด ก่อนคริสตกาล จูเลียสซีซ่าเผากองเรือศัตรู ไฟลุกลามไปถึงโกดังเก็บหนังสือ ม้วนคัมภีร์นับหมื่นม้วนหายไป
แต่ห้องสมุดยังไม่พังหมดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ยังฟื้นตัวได้ เพราะมาร์กแอนโทนีถึงกับมอบคัมภีร์ สองแสน ม้วนจากเพอร์กามอน เป็นของขวัญแต่งงานให้คลีโอพัตรา เอามาชดเชยเลย
โห ของขวัญแต่งงานอลังการที่สุดที่เคยได้ยิน
แต่จุดที่น่าจะเป็นจุดจบทางกายภาพของห้องสมุดหลักจริง ๆ คือราวปีคศ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ ตอนจักรพรรดิออเรเลียน รบกับราชินีซีโนเบีย เมืองสู้รบหนัก ย่านพระราชวังที่มีห้องสมุดถูกเผาเกือบหมด